เอามาเร็วๆสัตว์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BananaNightmarecooking EP ที่ 1 นะครับผมวันนี้เรามีแขกรับเชิญครับคือเพื่อนของผมเองคุณน้อง
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอาหารเมนูอะไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ เริ่มจากวัตถุดิบหลักของเราก่อนอย่างที่เห็นนะครับมีปลาหมึกมานอนแผ่ลายตรงนี้หนึ่งตัวตัวใหญ่ๆนะครับก็เราจะทำเส้นปลาหมึกส่วนหนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับผมจะเป็นซอส bell pepper หรือว่าซอสพริกระฆังไข่เค็มนั่นเอง
อืม
เรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากทำซอสกันนะครับ
อ่า
อย่างแรกนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มจากหั่นเบคอนเจียวเบคอนเสร็จแล้วเราจะมีน้ำมันเสร็จแล้วเราจะมา sauté หรือว่ามาผัดกับตัวพริกระฆังนะครับ
อืม
ถัดไปเราจะผสมครีมกับไข่เค็มตีเป็นซอสขึ้นมาแล้วก็เราไปเคี่ยวกับตัวพริกระฆังให้มันนุ่มเสร็จแล้วเราจะเอาทุกอย่างปั่นรวมกันครับผม
อันนี้เรียกพี่ละครังเหรอครับ
ใช่ครับพริกระฆัง
คุณเชฟ
bell pepper ครับผมครับ
อ๋อ
ใช่วันนี้เราเลือกสีแดงนะเพื่อจะให้ซอสที่มีสีสวยครับผมครับเริ่มกันเลยครับเราจะเริ่มจากหั่นเบคอนกันนะครับคุณน้องช่วยหั่นเบคอนเป็นเส้นให้ผมหนะครับประมาณ1เซนครับ
อ๋อ คุณเชฟหนึ่งเซตนะครับ
ใช่ครับผมครับ เดี๋ยวเราจะเอาเบคอนไปเจียว
ผมขอลองนะครับ ถูกไหมครับ
ถูกต้องหั่นไปเลยครับผม
อืม ทำไมต้องเป็นหนึ่งเซนนะครับ
พอไปทอดแล้วมันจะหดเราอยากได้เป็น texture กรอบๆครับผม
อื
แล้วก็อยากได้น้ำมันจากเบคอนออกมาเพื่อใช้ในการผัดตัวพริกระฆังของเรา
ม อื ม ใช้หมดนี่เลยไหมครับคุณเชฟ
ใช้หมดเลยครับ เพื่อความอร่อย มาประมาณนั้นเดี๋ยวผมช่วยครับ
อ่า
นี่นะครับ เบคอนของเราวันนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่กลับมาที่เดิมเลยครับผม
อ่า
นะ เบคอนเราเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นพริกระฆัง
อืม
หลักการหั่นนะครับผมหั่นหัว นี้ก่อน หั่นท้าย
ครับ
หั่นด้านข้าง นี่นะครับเราจะเอาส่วนสีขาวกับเม็ดออก มาก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงหัวกับตรงก้นยังไม่ต้องทิ้งนะครับเราเก็บไว้ใช้ได้อันนี้ที่เราต้องการนำไปใช้เนี่ยเป็น สไลซ์เป็นเส้นนะครับผมอย่างอื่นเลยเราเอาขาวๆนี้ออกกัน สไลซ์เป็นเส้น
แกนถ้ามีแกนมันจะไม่อร่อยอะครับ
แกนใช้ไม่ได้ครับมีเม็ด
อ๋อ
วิธีหั่นของเราเราพอหั่นออกมาเป็นเส้นอย่างนี้แล้วมันจะหั่นง่ายเราก็สไลด์มันตรงๆสไลด์บางนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเอาไปผัดให้มัน นุ่มแล้ว แล้วเราก็จะไปทำเป็นซอส
ทำไม คุณออม ถึงซอยถี่ขนาดเนี้ยครับ
ฝึกฝนครับฝึกฝนครับตาคุณน้องแล้วครับลุยครับเอาอย่างเงี้ยครับผม
กลัวจะซอยถี่ไม่เข้า
ยิ่งบางได้ยิ่งดีครับ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบไม่เอานิ้ว
ไม่เอานิ้ว โอ้คนละเลเวลเลยอ่ะ
ดี
แสดงว่าผมต้องมาเรียนทำอาหาร บ้างแล้วมั้งเพราะ skill ผมต่ำมากเลยเนี่ย
ต้องฝึกซอยบ่อยๆครับคุณน้อง
อย่างเงี้ยเหรอ
หลังจากนั้นเราก็จะมา หั่นตัว
ขออนุญาตนั่งนะครับขออนุญาตนั่ง
cherry tomato ครับผ่าครึ่งเฉยๆครับคุณน้องแค่ผ่าครึ่งครับ โอเคครับถึงขั้นตอนนี้แล้วเราแยกไข่แดงออกมานะครับผม ขอทวนใหม่อีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะเจียวเบคอนพอได้น้ำมันเบคอนเสร็จเอาเบคอนที่กรอบเนี่ยไปพักไว้แล้วเราจะนำลงเอาพริกแดงครับลงไปผัดเสร็จแล้วเราจะใส่ไข่เค็มใส่ครีมเคี่ยวจนนุ่มเสร็จแล้วจะไปปั่นมันจะออกมาเป็นซอส bell pepper กับไข่เค็มครับผม
อืม
ต่อไปเรามาเตรียมปลาหมึกกันนะครับผมพอได้ปลาหมึกเป็นตัวมาแล้วเนี่ย
อ่ะ
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ ดึงก้านนี้ออก ปึ๊บนี่คือแกนข้างหลังมันนะครับ
เหมือนหลอดเลยนะครับ
เหมือนหลอดพลาสติกครับใช่เสร็จแล้วเราก็จะแยกหัวกับตัวนะฮะ
อืม
ถึงตอนนี้เราจะแยกนี่นะครับ ครีบมันนะเอาครีบมันออกก่อนเป็นส่วนที่กรอบและสุกยาก นะ แยกออกมาครับ พักไว้นะฮะเดี๋ยวเรามาเคลียร์ส่วนตรงตัวมันนะครับเราก็ผ่าครึ่งไม่มีอะไรเราใช้กรรไกรก็ได้ถ้าเกิดถนัดกรรไกร มีดถนัดมีดก็ใช้มีดครับผม ผ่าครึ่งนะ นี่แล้วเราก็เอาไปทำความสะอาดนะครับไปผ่านน้ำก็ได้
อืม
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราเตรียม
นี่คือไข่มันเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเครื่องในเขาครับผมเดี๋ยวเราแยกไว้นะครับอะไรเราไม่ใช้เราไว้ข้างหลัง นี่ครับ ตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดเราไปล้างมันก่อน
อ่ะ
คุณน้อง
ครับ
เอาปลาหมึกไป
แบ่งให้ผมแบ่งให้หน่อยครับ
แบ่งเนื้อหั่นยังไงก็ได้ครับผมครึ่งหนึ่ง แบ่งเป็นสองส่วนครึ่งหนึ่งมาให้ผมครึ่งหนึ่งให้คุณน้องสับ มา นะครับ
เริ่มไงดีครับ
หั่นยังไงก็ได้ครับแต่เราไม่เอาส่วนสีม่วงนะครับลืมบอกครับ ส่วนสีม่วงเราไม่เอา
เพราะว่า
เพราะว่ามันจะไม่สวยครับเวลาเราไปปั่นแล้ว
อ๋อ นึกว่าเพราะนึกว่า
เนื้อมันจะมีสี
งั้นผมเริ่ม
ไม่ได้มีเหตุผลพิเศษครับมาครับผ่ากลางก่อนอย่างนี้ผ่าง่ายๆ หั่นยังไงก็ได้ครับตอนนี้เพราะเดี๋ยวไปปั่น
สำหรับใครนะครับที่อยากทำอาหารให้มันดูดี ผมแนะนำเลยนะครับเพื่อนผมนี่ ใช้ได้เลย ถ้าเป็นผมหั่นเนี่ย ยังไงก็หั่นเละๆเอาไว้เอาใจแฟนหรือว่าเอาไว้เอาใจเด็ก ที่บ้านอะไรเงี้ย
เด็กที่บ้าน
น่า เลี้ยงไว้ตามคอนโด
อ๋อมาเร็วๆสัตว์
อืม
อ่ะปลาหมึกครึ่งตัวนะครับเมื่อกี้นี้ ตัวน่าจะน้ำหนักประมาณเมื่อกี้ประมาณ150 กรัมครับผมเราจะใส่แป้งประมาณ1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเดี๋ยวเราไปปั่นครับผมอันนี้คือแป้งสาลีแป้งอเนกประสงค์ทั่วไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปปั่นครับผม ปั่นครับไม่มีอะไรปั่น เรื่อยๆ แต่มันดูไอ้นี่ ดูค่อนข้างแบบว่า เหนียวเป็นหนึบมาก ไม่มีอะไร เนี่ยครับได้ออกมาเป็นอย่างนี้แล้ว แล้วเราก็จะมาใส่ในถุง ยางมือ นะ ได้อย่างนี้ปุ๊บใส่เข้าไปในถุงนะครับ
นี่ผมเริ่มสงสัยแล้วใส่ถุงแล้วไงต่อครับ
ใส่ถุงถ้าเราจะรีดครับรีดเขาให้เป็นแผ่น รีดให้แบน ครับ
เหมือนมากอ่ะ
แบนมาก
เหมือนอะไรวะ
เชี่ย
นี่ถ้ามีแขกรับเชิญผู้หญิงนี่เขาอาจจะคิดลึกกับคุณได้นะ
เหมือนปลาหมึก คือเราจะแบบว่ากินปลาหมึกธรรมดามันก็ธรรมดาไปไงอันนี้เรามาเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนเราอยากได้เส้นปลาหมึกนะครับผม นี่เราก็ตีให้มัน เรียบๆเป็นแผ่นๆ
อ๋อพอเข้าใจแล้วพอมันออกมาแช่ตู้เย็นออกมาหรืออะไรออกมามันจะสามารถหั่นเป็นเส้นได้
พอเรานึ่งเสร็จใช่มันเราก็จะหั่นมันออกมาเป็นเส้นเป็นแผ่นได้นะครับผม อันนี้คือปลาหมึกส่วนแรกที่เราทำ
สงสัยรสชาติแล้วเนี่ยต้องอร่อยแน่เลย
รสชาติก็เป็นปลาหมึกเนี่ยแหละครับรสชาติปลาหมึก
เหรอ
จะเป็นไก่ไม่ได้
อ๋อ ไม่มันจะเหมือนเส้นสปาเกตตี้เปล่า อยากรู้เนี่ย ตอนออกมา
ดาวไว้ สปาเกตตี้เป็นแป้งซัด อ่ะ ส่วนที่สองเดี๋ยวเราใส่ดีปลาหมึกลงไปด้วยนะครับปั่นออกมาเนี่ยเราก็จะได้เป็นเนื้อปลาหมึกที่มีสีดำ
อืม และตรง
ดีปลาหมึก ใส่
หนวดมันไม่ใช้
ตรงหนวดเราเอาไปทำอย่างอื่นครับเดี๋ยวเราอาจจะไปทอดแต่งจานทีหลังก็ได้
อืม
น่าจะโอเคแล้ว เมนูง่ายๆเราไม่ทำ
อืม advance นี่เมนูอย่างนี้เหมาะกับการ แบบว่าจีบหญิงแบบประเภทไหนอะ
จีบหญิงที่
อยากรู้
ประเภทไหนเหรอ
ใช้เวลาเตรียมการน่าจะหลายหลายอยู่นะ
หลายชั่วโมงแน่นอนเพราะเป็นเมนูที่
เออ
ต้องใช้ความเขาเรียกว่าครีเอทีฟนิดนึงใช่ไหม
มันจะมีสารอะไรไหมในเนี้ยที่ทำให้แบบเออเขาแบบ
ในหมึกปลาหมึกใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่มีครับไม่มี
มีไหม
นอกจากจะบดอะไรลงไปนะครับ
อ๋อ
ให้ปลาหมึกสีขาวแล้วก็สีดำนะครับผมเราจะไปนึ่งมันแล้วหั่นเป็นเส้นกัน นึ่ง20 นาทีครับ
อืม
เคลียร์ของระหว่างที่เรานึ่งเราจะไปทำซอส ในชั้นนู้นกันไป โอเคครับผมตอนนี้เราจะมาทำในส่วนของตัวซอสนะครับ เริ่มจากเราจะเริ่มตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปรอกระทะร้อนนิดนึงใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะ
น้ำมันอะไรครับ
อันนี้เป็น น้ำมันมะกอกครับผมครับเราก็ต้องเลือกให้ถูกด้วยไม่ใช่น้ำมันมะกอกจะมีที่ไว้คลุกกับสลัดกับที่ไว้ทอดนะครับผมเราต้องเลือกให้ถูกครับสปอนเซอร์ของเราในวันนี้ไม่ใช่
อ๋อ ทำไมต้องใช้ อ๋อ ไม่ใช่ หมุนกลับเลยให้ไวให้ไว
หมุนครับ เซนเซอร์ พอกระทะร้อนแล้วเดี๋ยวเราเอาเบคอนลงไปเจียวจนกรอบ นะ
อืม
ตอนนี้เราใช้ไฟแรงนิดนึงแต่พอเดี๋ยวพอลงเบคอนเนี่ยเราก็ใช้ไฟเบาได้ มา
เฮ้ยออนทำไมไม่ให้มึงไม่ให้ผ้าเนี่ยกูบ้างวะ
เริ่มจากไฟเบา ค่าอะไรเอพอนเหรอ
กูจะดูแบบ professional มากขึ้นนะ
อ๋อได้
เอา
อ่ะเอามาผัด คอยไม่ให้มันติดกระทะไม่เป็นไรเจียวไปเรื่อยๆครับ process นี้ใช้เวลาประมาณ 3-4 นาทีครับ เดี๋ยวกูไปนอนก่อน กลับมา
ไปนอนเลยเหรอ
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันเบคอนมาผัดพริกแดงตัวนี้
อืม แต่น้ำมันออกมาเยอะมากเลยนะ
น้ำมันออกมาเยอะมากครับ
อืมจริงๆไม่ต้องใส่น้ำมันมะกอกก็ได้หรือว่าแค่มันได้กลิ่นเฉย
ใช่ใส่แค่นิดนึงเพื่อไม่ให้ตัวเบคอนลงไปปุ๊บแล้วติดกับกระทะเลยใส่แค่นิดเดียว
ๆนี่คือสไตล์น้ำมันหมูของแท้เลยนะ
ถูกต้องเดี๋ยวเราเอาน้ำมันเนี่ยมาเจียว มาผัดกับตัว bell pepper รอกรอบครับจังหวะนี้
3 นาที จัดไป
กรอบยังเบคอน
น่าจะยังน่าจะยัง
ยังก็เจียวต่อไปเจียวจนกรอบ
เออ ต้องให้มันเป็นสีแบบออกเหลืองๆเลยป่ะ
ใช่สีออกเป็นเขาเรียก golden brown
Golden brown
สีทอง
แต่มันเริ่มติดกระทะแล้วนะ
ไม่เป็นไรขูดๆไป
อ่ะออมได้แล้วน่าจะได้แล้วแหม นะ
ใกล้แล้ว
เออนะเดี๋ยวให้ดูด้วยอ่ะประมาณนี้นะประมาณนี้ก็เราก็ใช้ลงได้ละ
ประมาณนี้เราปิดแก๊สครับผม
อ๋อแก๊สได้แล้ว
เสร็จแล้วก็ปิดแล้วนะปิดแล้ว
โอเค
อีกนิดนึงครับอันนี้อีกนิดนึงยังไม่กรอบ
อืม
แต่ใกล้ได้แล้วอันนี้ตอนนี้น้ำมันร้อนอยู่เราก็ผัดต่อไปนิดนึงนะ
แต่เราจะไม่ใช้เบคอนนี้ไปกินเหรอ
ใช้กินครับใช้กินแน่นอนใช้โรยใช่เพียงแค่ตอนนี้เราต้องการเอาน้ำมันมันออกมาให้เยอะที่สุดก่อน
อ๋อใช้โรยฮะ
ตักขึ้นครับพักไว้ไม่มีอะไรพักไว้ก่อน พักไว้ เสร็จแล้วก็เร่งไฟ
แอน
bell pepper ลงผัดเลย
ดูความ golden brown ของเบคอน ระหว่างรอเชฟ
ผัดครับผัดจังหวะนี้ผัด ผัดจนสลดผัดจนนิ่มไปเลยนะครับผม เสียงกรอบต้องเป็นอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวมาฟังเสียงกันทีหลังมา โอ้โห ผัดให้มันนิ่ม
อ่ะ
พอเริ่มนิ่มเนี่ยเราก็จะใส่ครีมตอนนี้เราปรุงได้เราเอาน้ำตาลลงไปนิดนึงก่อน ใส่น้ำตาลลงไป
อืม
น้ำตาลเนี่ยช่วยเร่งให้ process เขาเรียกว่า caramelize คือ เร่งให้น้ำตาลมันตกผลึกพวก
เหรอ
bell pepper เนี่ยมันจะตกผลึกเร็ว
แต่จริงๆในแครกเกอร์ก็มีน้ำตาลแต่ว่าเพราะที่ลองชิมดูก็หวานอยู่นะ
มีแล้วใช่ถูกต้องแต่ว่าอันนี้เป็นการเร่งมัน
เออ อ๋อ
ก็สีที่สวยขึ้นด้วย
แล้วจากน้ำตาลไอ้นี่คืออะไรขมิ้นเหรอผงขมิ้น
โน อันนั้นคือปาปริก้าเราจะมาใส่ลงไปด้วยเพื่อให้มันมีสีที่สวยขึ้น
ปาปริก้า ปาปริก้าที่มันโรยเพื่อนปะ
ฮะ
ไม่ใช่
ปาปริก้าที่มันกรอบๆอ่ะนัด
นั่นฮานามิเนี่ยเหรอ
แก้ด้วยแก้ เขาบอกว่าอะไรนะ เฮ้ยปาปริก้ามันมีคำคมของมันคืออะไรนะทุกที่เมื่อมีปาปริก้าอะไรวะ
เออ อร่อยทุกที่เมื่อมีปาปริก้า
โอ้โห รู้อายุเลยอ่ะ
กูก็ปาร์ตี้อย่างเดียวไอ้เหี้ย
ให้มันนิ่มกว่านี้อีกนะครับผม ลองใหญ่เลยข้างนอก เริ่มนิ่มแล้ว
อืม
เอาปาปริก้าลงไปผัดนิดนึงเพิ่มสีด้วยใส่ลงไปเลย ไปผัด เราจะใส่น้ำ reduce น้ำลงไป ครีม
ต่อเนื่องอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว เพิ่นว่าครีมที่เราใช้วันนี้เนี่ยมันค่อนข้างมีความข้นมากเพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยต้องใส่น้ำเข้าไปช่วยเขาหน่อย
อืม
จังหวะนี้เราเบาไฟลงนิดหนึ่ง ค่อยๆจะเรียกว่าไงภาษาไทยตุ๋นมันจน bell pepper เนี่ยมันนุ่มมากเลย
ประมาณ ถ้าเทียบเบอร์ไฟเนี่ยประมาณเบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งอะ level scale อะ
ประมาณนั้นก็ได้ครับผม
ตอนผัดตอนแรกใช้แบบเบอร์สี่อะไรเงี้ยเพราะหรือว่าเป็นเบอร์สามนะสเกล1 ถึง 4
ใช่
จริงๆดูไปดูมาก็เหมือนแกงเผ็ดเลย
แกงเผ็ด จังหวะนี้เราใส่ไข่เค็มนะครับไข่เค็มไข่แดงใส่ลงไปเลย
อ่า
ใส่ไปทั้งก้อนนี้แหละแล้วก็ไปยำๆมันนิดหน่อยอันเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงมันว่า มันจะเกาะกันเป็นตัวหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวเราไปปั่นอยู่ดีนะตอนนี้เราแค่ทำให้มันสุก จังหวะนี้ก็ไฟต่ำ
อืม
simmer ไปเรื่อยๆเคี่ยวมันไปเรื่อยๆจนตัว bell pepper เนี่ยมันนุ่ม
อืม อยากให้
ประมาณ
อยากให้คนที่ดูอยู่เนี่ยได้กลิ่นมากเลยอะหอมดีอะ
5-10 นาที
ได้กลิ่นหอมแบบว่าเหมือนพริกแกงแต่ไม่ใช่นะแต่พริกแกงฝรั่งอะที่เรียกอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ใช่ ถูกต้อง บ้านใครมี white wine เหลือเราก็ใช้ white wine ลงไป ใส่ลงไปด้วยนะครับเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นขึ้น
หรือเหล้าขาวนั่นเองนะเออ
เหล้าขาว ไม่ใช่
ถ้าเป็นรีเจนซี่เลยนะ ฮะ เอเจนซี่เนี่ยไม่น่าจะได้
ลองดูต่อครับ มือแรงกูไฟแรงเกินเนี่ยไหม้แล้ว จบเลย ตอนนี้ bell pepper นิ่มหรือยัง ตัดขาดไหม
ยังประมาณ
เราก็เคี่ยวต่อไปครับงั้นเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆระหว่างนี้เราก็
เออ ต้องใส่น้ำเพิ่มไหม
อาจจะต้องใส่น้ำเพิ่มเพราะว่า
บางๆพอแล้วพอแล้ว
ตัว
เพราะว่า
bell pepper เรายังไม่ได้ที่
มันเริ่มระเหยแล้วไงฟองนมมันอยู่ข้างๆ
ต้องนิ่มนิ่มจนเราสามารถปั่นแล้วมันละเอียดได้ช่วงนี้ทิ้งลืมไปได้เลยไปทำอย่างอื่น
อืม
เก็บของทำอะไรไป
ชิมได้ไหม
ชิมได้ ก็ยังไม่มีรสชาติอะไร เพราะว่ารสชาติอยู่ใน bell pepper เป็นไงครับ
ยังไม่ได้ชิมเลยกลัวต้องมีช้อนซะหน่อยนะ อาจจะดูไม่น่ากิน นั่นแหละครีมเยอะๆเน้นไขมัน
รอปั้น
คนตายฮะ
ระหว่างนี้ครูไปเตรียมเส้นมึงผัดต่อไปเลย
นะครับระหว่างที่เชฟไม่อยู่นะเดี๋ยวผมจะปรุงมั่วๆแล้ว เจ๊ง มันต้องมีสีสันคุณผู้ชม ต้องมีสีสัน เดี๋ยวกินไม่ได้โทษเชฟ เพราะเชฟมันทิ้งให้ แขกรับเชิญมา ทำคนเดียว เอ๊ะมันจะเค็มมันจะหวานเราก็ไม่รู้เว้ย ต้องขาดเกลือเนอะ
แน่นอนไม่ได้ใส่เกลือ
เอ้ยซอเบดิ
อ่ะ น่าจะได้แล้ว
ได้แล้ว
จังหวะนี้ก่อนขึ้นบีบน้ำมะนาวก่อนจะตัก
ไอ้ สูตรอะไร
บีบลงไปเลย โอเคทีนี้เราก็พร้อมปั่นแล้วครับ อันนี้อาจจะข้นไปนิดนึงเดี๋ยวเราใส่น้ำเพิ่มไปหน่อยก่อนปั่นเวลาปั่นจะได้ปั่นง่ายๆ
ถ้าสังเกตดูมันปั่นทุกอย่างเลยอาหารคนป่วย
เป็นการ reconstruction
อ๋อ
ฝรั่ง
เปลี่ยนแบบว่า
เป็น modern cuisine ก็จะมีการปั่นอะไรโอเคเตรียมปั่นครับ อันนี้ซอสเราที่ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเคี่ยวไฟให้มันอุ่น แล้วก็เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟพร้อมกับเส้นเนี่ยเราปั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ปัดเรียบร้อยแล้วหั่นเป็นเส้นอย่างนี้ครับผมอันนี้เป็นเส้นปลาหมึกหน้าตาอย่างนี้นะครับ
น่ากินนะ
มีสีดำสีขาวสลับกันเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนบนจานตอนนี้เราอุ่นซอสให้ ร้อนก่อน เราจะอุ่นให้ ร้อนเลยนะครับผม เคี่ยวก่อนเคี่ยว
อืม
ได้กลิ่นหอมออกมาแล้วร้อนพอแล้วความข้นเป็นตามที่เราต้องการเรียบร้อยเปลี่ยนบนจาน เริ่มนะฮะ มาซอส ความข้นได้ตามที่เราต้องการแล้ว ความเงียบเริ่มมา
อืม อืม
ทีนี้เราก็จะ คีบเส้นนะครับเผอิญว่า ตัวคีบไม่มีตัวคีบหาย
ไม่เป็นไรเฮ้ยมือไปเลย
มือครับ นี่คือเส้นเราก็จะวางสลับกันไปสลับกันมานะครับเส้นขาวเส้นดำให้มันดูแบบว่ามีความล้ำ
ไม่หรอกดูไฮโซมากกว่าใช่ไหมดูแบบมีการ
ใช่
present ไง
ใช่แล้ว
นี่คือแบบตัวตนของมึงไงใช่ไหม
ใช่เลย
คล้ายๆอย่างนั้น
ขาวๆดำๆใช่ไหมเพื่อนใช่
เออ
ขอปูเพจใหม่ครับไม่สวยเลยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สลับเส้นสลับสีกันไป แล้วเราก็
เห็นแล้วอยากกินอยากพูดถึงรสชาติแล้วเนี่ยแค่จากน้ำครีมก็อร่อยแล้วเนี่ย
ตาม ตกแต่งนะครับมีมะเขือเทศ เบซิล นี่ไม่มีตัวครีมมันก็จะทุลักทุเลประมาณนี้ <laughs>
ไม่เป็นไร ออกมาก็ดูน่ากินเหมือนกัน นี่คืออ๋องทำนี่คือเชฟทำ เชฟจัดใหม่ ถ้ามันเป็นคอร์สเมนูเนี่ยเขาจะเรียกว่าคอร์สอะไร
อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ
ผมไม่เคยกินนะคอร์สผมหรือเคยกินแต่ลืมไปแล้วมันมีอะไรกี่เมนูในต่อคอร์สหนึ่งเนาะ
มี7-8เมนู
นี่เขาเรียกประมาณอะไร
ก็เมนูกลางๆอยู่เป็นเมนูแบบพวก
กลางๆใช่ไหม
shellfish อะไรพวกนี้
อ๋อ
อันนี้ดูดีขึ้นเยอะอ๋อ
เดี๋ยวเอาทิชชู่ปาดเลยไหม
ได้
นะ โอ้ย สวยขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยวจบด้วยน้ำมันนิดนึง หยดดีวะ หยดเลย
และเมนูนี้นะครับเชฟออมทำมาเป็นเมนูปลาหมึกเส้น ครีมซอสไข่เค็ม เราจะมาลองชิมรสชาติกันดูว่า ด้วยความสวยที่ผมไม่กล้าทานนะจริงๆนะเชฟตั้งใจทำมากเลย
เอาเลยครับเอาเลยชิมครับชิม
อ่ะ
ครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ครับเชิญเลยครับผมตอนนี้
เพื่อนๆกูขออนุญาตแดกนะครับกูหิวนะครับ
ชิมครับชิมครับแดกครับเอาเลยครับ
ดู
ตัวเส้นปลาหมึกเนี่ยเราก็ผสมแป้งเข้าไปให้มันเป็นเหมือนพาสต้า แล้วก็ด้วยตัวซอสที่มีไข่เค็มแล้วก็มีพริกระฆังเนี่ย บวกกับเราใส่มะนาวพริกปาปริก้าช่วยให้กลบความคาวของตัวปลาหมึกครับ รสชาติเป็นไงครับ
มันเหมือน เรากินเป็นเส้นเหมือนเส้นปลาตามร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันมีครีมซอสแล้วก็มี herb เยอะๆเนี่ย
อ่า
มีพวกอะไร เรียกอะไรนะไอ้มะเขือเทศมาตัดให้มันเปรี้ยวขึ้นเนี่ย
อืม
มันเหมือนแบบมันแตกในปากอ่ะ
อืม
มันโกเม่มากไอ้เหี้ย
ใช่เข้ากันดี เยี่ยมเยี่ยมถือว่าประสบความสำเร็จนะวันนี้
เออดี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 
จบไปแล้วนะครับกับ EP ที่ 1 ของเราขอบคุณมากเลยนะครับที่คอยติดตาม
อืม
ผลงานของพวกเรากลุ่ม banananightmarecooking ครับผมติดตามชมกันตอนต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบาย
บายอร่อยมาก